สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจออีกครั้งนะคะใน Jell Story ค่ะ วันนี้จะมีของเล่นมารีวิวอีกแล้วนะคะ กับเจ้าตัวนี้เลยนะคะ รองพื้นออกใหม่ของทางศรีจันทร์นะคะ เจลซื้อมาทั้งหมด 3 อันด้วยกันทั้งรองพื้นคอนซีลเลอร์แล้วก็ตัวแป้งของเขานะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเจลจะมารีวิวแค่รองพื้นกับคอนซีลเลอร์นะคะ ส่วนเจ้าตัวแป้งของเขาเนี่ยเดี๋ยวเจลจะทำเป็นอีกคลิปแยกนะคะ โอเค ก็คือตอนนี้อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็ถ้าได้ยินเสียงนกเสียงอะไรก็อย่าว่ากันนะคะ ก็เปิดแบบว่ารับลมรับแดดมากันแบบเต็มๆเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มการลองเปิดใช้ก่อน อันนี้คือเพิ่งซื้อมาสดๆ แล้วเจลก็สั่งมาจากทางบริษัทศรีจันทร์เลยคือรวดเร็วทันใจมาก สั่งเมื่อวานไม่เกิน 2 วันคือได้แล้วนะคะ คือแบบดีมากแล้วก็รวดเร็วมากเลยค่ะ คืออันนี้ขอบอกก่อนนะคะว่าของที่เจลมารีวิววันนี้เนี่ยเป็นของที่เจลซื้อเอง จ่ายตังเองไม่ได้รับการสปอนเซอร์จากทางศรีจันทร์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะพูดกันตามความเป็นจริงนะคะโอเค ก่อนอื่นเนี่ยเรามาดูในลายผลิตภัณฑ์ของศรีจันทร์ Skin Essential ตัวนี้นะคะ ก็คือมีอยู่กันทั้งหมด 3 ตัวอย่างที่บอกไปนะคะ ก็คือมีทั้งรองพื้น มีคอนซีลเลอร์ แล้วก็มีแป้งนะคะ ตัวรองพื้นเนี่ยเขามีชื่อว่าศรีจันทร์ Skin Essential Foundation SPF 50 PA 4 บวกค่ะ ส่วนตัวคอนซีลเลอร์เนี่ยเขามีชื่อว่าศรีจันทร์ Skin Essential Concealer นะคะ แล้วก็เจ้าตัวแป้งเนี่ยเขามีชื่อว่าศรีจันทร์ Skin Essential Compact Powder SPF 15 PA 3 บวกค่ะ ซึ่งรองพื้นเนี่ยเขามีอยู่ทั้งหมด 4 สีด้วยกันนะคะ ตัวนี้เนี่ยเจลลองไปหาข้อมูลในเพจของศรีจันทร์แล้ว เขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยจะให้การปกปิดที่บางเบากว่ารุ่นเจ้าหญิงคือรุ่นนี้ รุ่นนี้เนี่ยเจลก็ชอบมากเลยนะคะ เพราะว่ามันให้การแบบว่าปกปิดติดทนคุมมันแน่นดีมาก แล้วคือตัวนี้คือแบบวันไหนที่เราเหงื่อออกเยอะตัวนี้คือยังอยู่ แล้วแบบเคยมีคนถามว่าเฮ้ยใช้รองพื้นอะไรแล้วทำไมมันติดทนนานแบบทั้งวันจริงๆอ่ะเจลก็แนะนำตัวนี้นะคะ แต่ว่าด้วยความที่ช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดใช่ไหมคะ เราอาจจะไม่ได้ไปแบบไปสมบุกสมบันไปออกแดดเยอะขนาดนั้นอาจจะอยู่แต่บ้าน หรือว่าแบบไปที่ไหนแป๊บๆเราแบบยังต้องการการแต่งหน้าที่มันดูความแบบบางเบาอย่างช่วงนี้เจลก็จะอยู่แต่บ้านใช่ไหมคะเจลก็จะมาลองใช้ตัวนี้นะคะเจลคิดว่าน่าจะ work กับผิวเราเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะอันนี้เป็นเบอร์ 140 Honey นะคะเป็นสีเดียวกับรุ่นเจ้าหญิงอันนี้เลยนะคะนี่แกะจริงๆคือยังไม่ได้ใช้เลย ตัวนี้นี่ให้มาในปริมาณทั้งหมด 30 ml นะคะ เป็นหลอดแบบอย่างนี้เลยนะคะ เป็นหลอดเหมือนหลอดบีบง่ายๆอะค่ะ แล้วก็เป็นเหมือนพลาสติกทั่วไปนะคะ น่าจะใช้งานง่ายนะคะ ไม่มีกล่องอะไรมาให้กวนใจนะคะ ซึ่งต่างกับตัวเก่าที่เป็นรุ่นเจ้าหญิงนะคะ รุ่นนี้จะเป็นขวดแก้วนะคะ จะมีความคงทนมากกว่านะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยน่าจะเหมาะกับแบบเฮ้ยพกพาง่ายๆ หรือว่านักเรียนอะไรเงี้ย ตัวนี้น่าจะเหมาะเนาะ มาเราเตรียมผิวกันเสร็จแล้วก็เจลลงสกินแคร์แล้วก็พวกงานกันแดดอะไรเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ หน้าก็เป็นแบบนี้เลย นี่เดี๋ยวให้ดูกันนะคะว่าหน้าเป็นยังไงช่วงนี้ก็มีความดำคล้ำตรงนี้นิดนึงคือออกแดดบ่อยนิดนึงถึงแม้ว่าจะอยู่แต่บ้านนะ แต่ว่าบ้านก็จะมีที่มีทางก็จะไปเดินในสวนไปนู่นไปนี่ไปนั่นอะไรก็จะแบบ ออกแดดบ่อยนิดนึงแล้วก็มีรอยสิวตรงนี้ตรงรอบปากรอยแดงรอยคล้ำอะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะคะคืนนี้จะไปดูข้อมูลในเพจของเขานะเขาบอกว่ารุ่นที่เป็นเจ้าหญิงเนี่ยสีเนี่ยจะเป็นสีเดียวกันกับรุ่นใหม่ของเขาเลยนะคะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าสีจะเหมือนกันหรือเปล่านะหัวเขาเป็นหลอดบีบแบบนี้น่าจะใช้งานง่ายอยู่เนาะ เอ้ยเฮ้ยเนื้อเบาอยู่นะเห็นไหมมีความเหลวนิดนึงยืดๆนิดนึงเรามาเปรียบเทียบกับของเจ้าหญิงนะรุ่นนี้เจว่าเจลน่าจะใช้แบบใกล้หมดแล้วอะ ยังพอมีอยู่เจว่าสีมันใกล้เคียงอยู่นะแต่ว่าจะมีความรู้สึกว่าไอ้รุ่นเจ้าหญิงเนี่ยสีมันจะมีความแบบเหลืองกว่านิดนึงเห็นไหมอันนี้คือรุ่นใหม่นะคะ Skin Essential จะมีความคล้ำแต่ว่ารุ่นเนี้ยมันขาวกว่าเล็กน้อยนะก็ไม่ค่อยเหลืองมากเท่าไหร่แต่รุ่นเจ้าหญิงนี่คือเหลืองเลยอะไม่เป็นไรแต่เจลคิดว่าน่าจะใช้ได้อยู่เนาะโอเคเดี๋ยวเรามาลองกับใบหน้ากันเลยดีกว่านะคะกับเจ้าตัวรองพื้นอันนี้เนาะเดี๋ยวเจลจะใช้คู่กันกับฟองน้ำของ Beauty Blender นะคะจะลงแบบแห้งก่อนนะคะไม่ได้ใช้ฟองน้ำแบบชุบน้ำอะไรใดทั้งสิ้นจะลองดูว่าเฮ้ยเนื้อจะเป็นยังไงนะคะจะลงแค่แบบสัก2ปั๊มดูนะคะนี่แค่นี้ ลงข้างนี้ดีกว่าเนาะจะได้แบบดูรอยสิวด้วย ช่วงนี้สิวขึ้นตรงปากเยอะมากเลยอ่ะนี่ เฮ้ย นี่ลงครึ่งหน้าให้ดูเจว่าสีได้อยู่นะแล้วก็เฮ้ยผิวสวยนะ รอยแดงหายอยู่แต่ว่ารอยดำที่เป็นรอยสิวมันก็ยังไม่ได้หายอะไรขนาดนั้นนะบางๆอ่ะเป็นเนื้อที่แบบบางเลยแหละมันเป็นเหมือนซีซีครีมอะที่แบบพอทาไปแล้วมันจะกลืนไปกับผิวแล้วก็จะทำให้ผิวมันเรียบเนียนมากยิ่งขึ้นแต่ว่าไม่ดูหนาค่ะเนื้อดีเลยนะเนี่ยเกลี่ยง่ายด้วยนะคะแล้วก็อาจจะไม่ได้ปกปิดถึงขั้น full coverage นะคะเพราะว่าอันนี้เขาก็ไม่ได้เคลมว่าปกปิดอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่าเรื่องการคุมมันอะไรไหมเดี๋ยวเรามาดูกันตอนเย็นนะว่ามันจะโอเคหรือเปล่านะคะเอาล่ะจากการลงรอบแรกนะคะของข้างนี้นะเจว่ารองพื้นเขาเนี่ยค่อนข้างเกลี่ยง่ายเลยนะคะแล้วก็แห้งแล้วก็แนบสนิทไปกับผิวนะคะให้ความรู้สึกที่แบบบางเบานะคะไม่หนามากๆแล้วก็รู้สึกว่าการปกปิดก็ถือว่าทำได้ดีในแง่ของ พวกรองพื้นที่เป็นเนื้อบางเบาอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ถึงขั้นฟูนะเจว่าให้ประมาณน่าจะแบบ light to medium อะไรประมาณนี้นะคะแต่ก็ชอบนะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราลองแบบทั้งสองข้างเลยดีกว่าเนาะ นี่ประมาณนี้นะคะทั้งสองข้างลงเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะมีความแบบฉ่ำวาว everyday look มากๆเลยนะคะผิวดูเรียบเนียนแล้วก็สีผิวดูสม่ำเสมอกันไปทั้งหน้าเลยนะคะทุกคนสังเกตเมื่อกี้ตรงหน้าผากเจลจะแบบคล้ำกว่าส่วนอื่นเนาะตอนนี้มันก็เป็นสีเดียวกันทั้งหน้านะคะเมื่อกี้เจไปหาข้อมูลจากทางเพจของศรีจันทร์นะคะเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยเหมาะกับคนที่ต้องการความบางเบานะคะอยากจะแบบแต่งหน้าใสๆ everyday look อะไรต่างๆนะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นรองพื้นเนื้อบางเบานะคะให้ความรู้สึกว่าเหมือนเป็นแป้งนะคะแบบทาไปแล้วก็กลืนไปกับผิวเลยนะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาให้การปกปิดปานกลางช่วยเบลอรูขุมขนนะคะแล้วก็ผสมสารกันแดดด้วยนะคะตัวนี้เนี่ยผสมสารกันแดดถึง SPF 50 PA 4บวกนะคะซึ่งต่างกับเจ้าตัวรองพื้นเจ้าหญิงเมื่อกี้นะคะอันนี้จะเป็นสารกันแดด 35 PA 3บวกนะคะ ก็จะน้อยกว่านะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยผสมสารที่ชื่อว่าอะดีโนไซน์นะคะ ที่จะช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยนะคะ ก็จะทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยดูแบบชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่เป็นริ้วรอยมากๆ ยิ่งคนที่แบบอย่างเราเนี่ยเป็นสาววัย 30 แล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าเราก็ต้องการความแบบหน้าเด็กอยู่เสมอนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวนะคะ แล้วก็ดูแบบดูเป็นธรรมชาติอะถามว่าชอบไหม ชอบนะ ชอบเลย ประมาณนี้นะคะกับหน้านี้นะคะ ให้ดูดีมากเลย แต่ถามว่าเบลอรูขุมขนไหมก็นิดหน่อยเป็น light อ่ะไม่ได้แบบเยอะมากมายก็ยังเห็นรูขุมขน แล้วก็รอยสิวรอยดำบ้างนะคะ แต่ก็คือรุ่นนี้เนี่ยเขาก็เลยออกเจ้าตัวคอนซีลเลอร์ตัวนี้มานะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นคอนซีลเลอร์เขามีอยู่กันทั้งหมด 3 สีด้วยกันนะคะ เจลได้เบอร์ 130 Natural มานะคะ เดี๋ยวเรามาลองแกะใช้กันนะจ๊ะ เจลว่าเขาน่าจะคิดมาแล้วแหละว่าทำไมออกแบบมาแค่ 3 เบอร์นะคะ ตัวนี้เนี่ยให้มาในปริมาณทั้งหมด 3 ml นะคะ นี่ ขอดูฝาก่อนฝาเขาก็เป็นฝาคอนซีลเลอร์ทั่วๆไปนะคะ ลองเนื้อแน่นอยู่นะ แล้วก็สีออกเหลืองเลย 130 นี้เหลืองอยู่นะ เดี๋ยวเรามาลองกับตรงนี้แล้วกันที่เราเห็นเป็นรอยสิวแบบชัดๆเนาะดูว่าจะกลบมิดหรือเปล่า เจอว่าสีคอนซีลเลอร์เข้มกว่าสีรองพื้นอีกอะเดี๋ยวลองข้างนี้ ลงข้างนี้เดี๋ยวเรามาลองเกลี่ยๆดูกันนะคะว่าจะปกปิดได้ดีหรือเปล่า ปกปิดดีขึ้น เนื้อแน่นขึ้นแต่ว่าอาจจะไม่ได้ตึบขนาดนั้นแต่ว่าดูดีเลยอะเจอว่าพวกรอยแดงมันหายไปอยู่นะ ลองดูใต้ตาสิ ใต้ตาดีขึ้นนะรอยคล้ำมันหายขึ้นอีกหนึ่ง step แต่ด้วยความที่คอนซีลเลอร์ตัวนี้นี่มันอาจจะไม่ได้เป็นคอนซีลเลอร์ที่แบบเนื้อหนามากๆเป็นเนื้อแบบบางๆ แต่ก็ให้ความรู้สึกที่มันดูเป็นธรรมชาติดีนะ ไม่โบ๊ะอะเนื้อมันเบาดีอะแล้วก็ดูไม่หนักหน้า เดี๋ยวลองอีกข้างแล้วกันเนาะ บ้านนี้คือนกเยอะมาก คือเป็นบ้านที่ไม่ได้เลี้ยงนกนะ แต่คือนกชอบมาอยู่อ่ะ มันอาจจะมีแบบต้นไม้เยอะมั้งแต่ถ้าแบบออกไปก็เห็นแบบเห็นดงกล้วย ดงมะพร้าวอะไรเงี้ย คือที่บ้านปลูกมะพร้าวเยอะเดี๋ยวว่างๆเนี่ยจะมาแบบรีวิวบ้านให้ดูนะว่าแบบเอ้ยที่บ้านที่ต่างจังหวัดมีอะไรบ้างนะเผื่อแบบถ้าใครอยากจะลองทำสวนทำไร่เองอยู่บ้านอะไรเงี้ยลองดูเพราะว่าแม่เจลคือแบบนางก็จะเป็นคนที่ชอบทำปลูกอะไรเงี้ยเยอะแยะมากมายเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวพาชมบ้านแล้วกันเพราะว่าช่วงนี้คือโควิดก็คืออยู่แต่บ้านนะคือแบบ มีอะไรมาอัปเดตในชีวิตเยอะอะแบบเราออกจากงานแล้วอะไรอะไรเงี้ยเดี๋ยวมีเวลาจริงๆจะมานั่งอัดคลิปแบบยาวๆอีกอันนึงให้แบบเพื่อนๆทุกคนได้ดูกันเนาะเห็นไหมส่วนตัวว่าถ้าใครอยากจะให้การปกปิดมากขึ้นก็สามารถ build คอนซีลเลอร์เพิ่มอีก1ชั้นก็ได้นะอย่างตรงเนี้ย เพิ่มก็ได้ มันก็จะให้การปกปิดที่มันดีขึ้น แต่ว่าสำหรับเจลอะรอบเดียวก็อยู่แล้วนะ ไม่ต้อง2รอบ มันดูแบบให้ลุคที่มันเป็นธรรมชาติมากกว่านะคะ ส่วนวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเจลจะเซตด้วยแป้งนะคะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยเจลคิดว่าจะลงด้วยแป้งอันนี้เลย แต่ว่าพอมานั่งอ่านข้างกล่องเขาบอกว่าอันนี้เป็นแป้งผสมรองพื้นเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีสี เจลกลัวว่าสีมันจะเพี้ยนอะไรใดๆนะคะ เจลจะใช้เจ้าตัวแป้งตัวนี้นะคะ เป็นแป้งฝุ่นของศรีจันทร์รุ่นใหม่เหมือนกันนะคะ เป็นสีม่วงอันนี้ ตัวนี้ก็ใช้ดีมาก เจลเคยทำการรีวิวไปแล้วนะ คือแบบชอบมากอะดูแบบพับมีความเย็นมาก คือดีดีที่สุดกับแป้งแบบแป้งฝุ่นที่เคยใช้นะคะ โอเค เรามาใช้อันนี้เลยดีกว่า จะหมดแล้วด้วยในประเด็น ทุกคนเลยถ้าแบบมีคนมาถามว่าเฮ้ยแป้งอะไรใช้ดีแบบราคาไม่ต้องแรงมากอะเจลก็จะแนะนำศรีจันทร์รุ่นนี้แหละขอความคุมมันนิดนึงให้มันดูว่าแบบเอ้ยหรือเราแบบคุมมันแค่ข้างเดียวไหมเรามาดูเทียบด้วยกันระหว่างแบบข้างที่ลงแป้งกับข้างไม่ลงแป้งดูว่าข้างไหนมันจะแบบดีกว่าโอเคข้างที่ลงแป้งมันจะดีกว่าแหละแต่ว่าเราจะดูแบบระดับของความคุมมันอะมันจะดูดีขึ้นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวข้างนี้เนี่ยเจลจะใช้แป้งนะ แล้วข้างนี้เจลจะไม่ใช้แป้งนะ เฮ้ยแต่ข้างที่ใช้แป้งมันก็ดูเนียนขึ้นเนาะเห็นไหม แต่ก็คงไม่อะไรหรอกมันวันนี้คงไม่ได้แบบไปสมบุกสมบันที่ไหนอะอยู่บ้าน ช่วงนี้โควิดก็มีความน่ากลัวนิดนึง ใครที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงก็ขอให้ระมัดระวังตัวกันด้วยนะคะ โอเคเดี๋ยวข้างนี้เจลเซตแป้งเสร็จแล้วเรียบร้อย แต่ว่าข้างนี้เนี่ยเจลให้มันมีความแบบฉ่ำๆเนาะ เจลจะดูว่า ระหว่างวันแล้วก็ตอนเย็นเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปแต่งหน้าแป๊บนึงนะคะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเจลก็แต่งหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ วันนี้เนี่ยเจลใช้ลิปสติกนะคะ เป็นของศรีจันทร์นะคะ เป็นเบอร์ 13 นะคะ รุ่นเจ้าหญิง Enchanted ตัวนี้นะคะ สีน่ารักมากมีความหวานกรุบนะคะ แล้วก็งานแก้มเนี่ยเจลใช้ของศรีจันทร์เหมือนกันนะคะ เป็น Blush of the Day เบอร์ D06 นะคะ ก็มีความน่ารักเนาะใสๆนะคะ เจล มีความรู้สึกว่ารองพื้นวันนี้เนี่ยที่เราได้ลองใช้นะคะ เอาแบบ first impression เลยคือมีความรู้สึกว่าบางเบานะคะ แล้วก็พอเอามาทาที่หน้าแล้วเนี่ย ก็ไม่รู้สึกว่าหนักหน้าเลยนะคะ การปกปิดอาจจะไม่ได้ถึงขั้น full coverage เหมือนรุ่นเจ้าหญิงอย่างที่บอกไปนะคะ แต่ว่าในส่วนตัวเนี่ยเจลว่าเหมาะกับการใช้ในชีวิตประจำวันมากๆเลยนะคะ แบบไม่ต้องแต่งเยอะอะไรอย่างเงี้ยแบบอยู่บ้านหรือว่าแบบไปเจอผู้คนที่แบบไม่ต้องออกงานทั้งวันอะไรค่ะเจลว่าตัวนี้เนี่ยเหมาะมากเลยหรือว่าแต่งไปเรียนไปทำงานเบาๆชิวๆตัวนี้คือเลิศมากนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากให้การปกปิดมากยิ่งขึ้นเนี่ยก็ลองดูคอนซีลเลอร์ของเขานะคะ ก็ปกปิดได้โอเคเลยนะคะ ก็นี่คือหน้าที่แบบลองแล้วนะ เห็นไหมทุกคนเห็นไหมข้างนี้คือลงแป้งด้วยนะคะ แป้งฝุ่นแต่ว่าข้างนี้ไม่ได้ลงแป้งฝุ่นนะคะ ก็จะมีความฉ่ำๆนิดนึงเนาะก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่าตัวนี้จะทนถึงเย็นหรือเปล่านะคะ แล้วก็ระหว่างวันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ตามไปดูกันได้เลยค่ะฮัลโหลทุกคนตอนนี้นะคะ เวลาเดี๋ยวนะ ประมาณ 1 ทุ่มจะครึ่งแล้วนะคะ นี่ 19:26 นาทีนะคะ ก็ให้ทุกคนดูหน้าก่อนสภาพหน้าวันนี้นะคะ คือบอกก่อนนะวันนี้ก็ไม่ได้ออกไปไหนแบบเยอะนะคะ ก็อยู่ที่บ้านทำกับข้าวทำงานนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็ แทบจะไม่ได้ออกจากบ้านเลยวันนี้ เพราะว่า ไม่ได้มีอีเวนต์หรือว่า ไม่ได้มีอะไรออกไปไหนที่สำคัญคือตอนนี้ก็คือก็ต้องล็อกดาวน์ด้วยนะคะ ก็จะอยู่แต่บ้านนะคะ เดี๋ยวให้ดูสภาพหน้าแบบชัดๆกันเลย นี่จริงๆอ่ะเจว่าตรงหน้าผากตรงเนี้ยก็หายไปนะเอาเปรียบเทียบกันก่อนเนาะระหว่างสองข้างนะคะข้างที่ลงแป้งกับข้างที่ไม่ลงแป้งข้างที่ลงแป้งเนี่ยก็จะมีความคุมมันได้ดีกว่านะส่วนข้างที่ไม่ลงแป้งเห็นไหมตรงนี้มันก็จะมีความมันแบบชัดเจนเลยนะคะมีเรื่องเหงื่อเรื่องอะไรด้วยเนาะแล้วก็ถ้าจะให้พูดตรงๆเนี่ยสำหรับรองพื้นตัวนี้เนี่ยของศรีจันทร์รุ่น Skin Essential ตัวนี้เนี่ยถามว่าชอบไหมจริงๆชอบนะทุกอย่างอยู่ครบเลยนะคะถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้ออกไปแบบข้างนอกเยอะแยะนะคะแต่เจลก็รู้สึกเจลชอบนะเพราะว่ามันเหมาะกับวันสบายๆเดี๋ยวอยู่กับบ้านทำกับข้าวทำนู่นทำนี่ทำนั่นหรือว่าอาจจะเจอผู้คนแบบไม่ได้แบบว่าเป็นทางการนักเราไม่ต้องจัดเต็มอะไรขนาดนั้นเรารู้สึกว่ารองพื้นตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะคะแล้วก็ตัวคอนซีลเลอร์เนี่ยก็โอเคเลยนะคะสามารถใช้คู่ combine กันได้ดีมากและที่สำคัญเนี่ยถ้าใช้คู่กับแป้งที่มันเป็นแป้งโปร่งแสงนะคะของศรีจันทร์นะคะตัวฝาสีม่วงเนาะก็ตัวนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่ามันก็ทำให้หน้าคุมมันได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็การติดทนเนี่ยเจว่าก็ติดทนในระดับหนึ่งเลยแล้วก็สีไม่ drop ด้วยเนี่ยสังเกตข้างนี้เนี่ยสีไม่ drop เลยก็เป็นสีอย่างนั้นอะรู้สึกว่าโอเคเลยนะคะก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะอ๋ออีกเรื่องนึงนะคะในเรื่องการคุมมันถามว่าคุมมันไหมเจว่าอ๋อถ้าเราไม่ได้ลงเซตแป้งฝุ่นเนี่ยเจว่ามันก็ไม่ได้คุมมันเท่าไหร่นะไอ้ตรงข้างนี้นะก็ถ้าใครอยากจะให้แบบคุมมันมากขึ้นเจลก็แนะนำให้ลงแป้งฝุ่นผสมด้วยมันก็จะได้แบบเนี่ยหน้าประมาณนี้นะคะเนาะเอาส่วนตัวเนี่ยคุมมันเจลให้แบบกลางๆแล้วกันเนาะแล้วก็ อีกเรื่องนึงนะคะที่เจลชอบมากๆเลยคือราคาเขาเนี่ยรับได้แล้วก็ถูกมากเลยนะคะสามารถหาซื้อได้นะคะมีขายในออนไลน์ด้วยนะคะใครที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่ที่อื่นอย่างตอนนี้จะอยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมเธอก็สามารถซื้อแล้วก็ส่งแบบส่งไวมากเลยนะคะประมาณนี้ก็แล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เจลด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะหวังว่าปี 2021 เนี่ยจะได้เจอกันบ่อยๆมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าเจลเนี่ยมีคอนเทนต์อีกเพียบเลยที่เจลแบบอยากทำนะคะก็โอเคงั้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย